ทำนายฝันฝันว่าได้เปิดร้านหรือสร้างร้านใหม่ ฝันว่าได้เปิดร้านทำร้านค้าหรือเริ่มต้นกิจการใหม่หมายถึงการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงและโอกาสบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตอาจเกี่ยวข้องกับตัวคุณเองหรือคนใกล้ตัว การงาน มีแนวโน้มจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือได้รับมอบหมายงานใหม่ที่ท้าทาย หากว่างงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่ไม่คาดคิด ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยายกิจการหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ การเงิน รายได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นจากงานพิเศษหรือโปรเจกต์ใหม่ ควรวางแผนใช้เงินให้ดีมีเกณฑ์ใช้เงินเพื่อการลงทุน ระวังการเสียเงินเพราะความใจร้อนหรือเชื่อคนง่าย โชคลาภ มีโชคจากการเดินทางหรือจากคนแปลกหน้า เสี่ยงโชคเล็กๆได้แต่ไม่ควรทุ่มมาก มีเกณฑ์ได้ของขวัญหรือสิ่งที่ไม่ได้คาดคิด ความรัก คนโสดอาจเจอคนใหม่จากการทำงานหรือกิจกรรมที่เพิ่งเริ่ม คนมีคู่ควรให้กำลังใจกันช่วงนี้อาจมีเรื่องเครียดจากงาน ความสัมพันธ์ต้องอาศัยความเข้าใจไม่ควรใช้อารมณ์ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมดีแต่ให้ระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอ มีแนวโน้มปวดเมื่อยจากการทำงานหนักหรือใช้ร่างกายมากเกินไป เลขมงคล หนึ่ง หก สอง เก้า สาม ห้า สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม เก้า